คลิปเสียงหลุดของนายกนะคะ แม่ค้าได้ฟังเต็มแล้วค่ะ 17 นาที 6 วินาทีค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ค้านะคะ แม่ค้าว่าไม่ใช่คลิปหลุดค่ะ พอเรื่องนี้เขียนจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแสดงก็แค่เล่นตามบทค่ะ บทก็คือทำให้คนไทยแตกแยกค่ะ แล้วตีกันเองค่ะ ถ้าคนไทยแตกความสามัคคีนะคะ เราก็จะมารบกันเองค่ะ ส่วนมันก็จะนั่งดูกันสองพ่อลูกทั้งสองฝั่งค่ะ แล้ววันนั้นค่ะ มันก็จะรู้สึกว่ามันชนะค่ะ แม่ทัพภาคที่ 2 เราไม่ติดกับดักนะคะ รู้ค่ะว่าหลุมพรางที่เขาขุดไว้ค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะ ทิ้งคำพูดแบบเจ็บๆว่าทหารก็ยังรักษาอธิปไตยของชาตินะคะ และเห็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลักค่ะ เมื่อแผนไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะ ก็เลยทิ้งบอมลูกที่ 2 ค่ะ คลิปแรกก็คือ 9 นาที คลิปที่ 2 ก็ 16 นาทีค่ะ บทที่แม่ค่ะรู้สึกว่าเขาเขียนไว้นะคะ คือให้คนไทยนะรบกันเองแตกความสามัคคีค่ะ แล้วเมื่อทหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และมีการรัฐประหารกันเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ สหประชาชาติหรือ UN หรือสมาคมโลกใดๆนะคะ ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ค่ะ โดยการเข้ามาบอยคอตหรือแบนประเทศไทยค่ะ ขณะที่ประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกายังแบนกัมพูชาเลยค่ะเขาดูออกค่ะ ขนาดอยู่บนดาวพลูโตหรือดาวเนปจูนนะคะ ยังมองออกเลยค่ะว่าอีกัมพูชาคิดอะไรอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ฐานเสียงของไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตนะคะ มันตกต่ำถึงขั้นวิกฤตค่ะ ก็ต้องเรียกความนิยมกลับคืนมาจากประเทศของตัวเอง แล้วก็ประชาชนตัวเองด้วยการทำแบบนี้ค่ะ โดยมีทรราชไส้ศึกขายชาตินะคะ อีสองพ่อลูกเนี้ยค่ะ คอยให้ข้อมูลขายความลับหรือแม้กระทั่งทำลายชาติขายแผ่นดินแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับแม่ค่ะ แม่ค้าคิดว่า solution ที่ดีสุดในความคิดของแม่ค่ะ คือหาใครคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวกลางนะคะ ที่ไม่ใช่ทหารค่ะ และก็ไม่ใช่นักการเมืองใดๆค่ะ เข้ามารับรักษาการนายกรัฐมนตรีก่อนค่ะ เพื่อที่ให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายค่ะ เราต้องไปยำไอ้เขมรก่อนค่ะ อย่าเพิ่งมายำกันเองค่ะ แล้วหลังจากเสร็จกิจเขมรเผด็จศึกเรียบร้อยชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยมาจัดการตระกูลชินวัตรนี้ค่ะ อันนั้นมันง่ายมากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วแม่ค่ะว่าเดี๋ยวมันก็หนีนอกประเทศกันหมดแล้วค่ะ มันไม่อยู่หรอกค่ะ มันรู้แล้วค่ะว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ แผ่นดินไทยไม่มีที่ยืนสำหรับพวกมันแล้วค่ะเชื่อค่ะว่าพ่อหลวงร.9นะคะ ยังปกปักรักษาลูกๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวไอ้พวกทรราชนะคะ ที่มันคิดคดกบฏนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแพ้ภัยค่ะ แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปเองค่ะ ขอแค่คนไทยนะคะ จับมือกันแน่น ๆ ค่ะ อย่าแตกความสามัคคี อย่าเพิ่งจะมาแบ่งอะไรกันตอนนี้ค่ะ ศึกนอกมันรุมเร้ามากเลยค่ะ เราไปสู้ศึกกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากสงบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารบกันเองก็ได้ค่ะ ยังมีเวลาค่ะ ไปรบกันข้างนอกก่อนค่ะ จับมือกันแน่นๆค่ะ ทั้งประชาชนนะ ทุกภาคส่วนค่ะ ทหารก็อยู่แดนหน้าอยู่ชายแดนนะคะ แม่คะขอเป็นกำลังใจกับทหารไทยทุกๆคนนะคะ ทุกๆนายค่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย